ที่สองผมพูดเรื่องในกระบวนการที่กำลังทำรัฐธรรมนูญใหม่อันนี้สักหน่อยละกันนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกท่านมีความหวังนะครับคือแน่นอนละศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปตัดสินเอาไว้ว่าการทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยไม่ให้ทำโดย สภาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงใช่ไหมเขาเขียนแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดมากแต่ด้วยข้อจำกัดที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับผมยังมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ในระยะเวลาสี่เดือนนี้นะฮะเราจะเห็นมีคณะกรรมาธิการ เรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ตั้งกันไปแล้วนะครับเขากำลังจะเร่งทำคาดหมายกันว่าประมาณเดือนธันวาคม นะครับต้นเดือนธันวาคมน่าจะเอากลับเข้ามาในรัฐสภาในวาระสองและวาระสามนะครับถ้ามันเป็นเช่นนี้จริงก็เท่ากับว่าการยุบสภาและการแก้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยมันเดินไปภายในสี่เดือนนะฮะ ยี่สิบเก้ามีนาคมโดยประมาณนะฮะน่าจะมีการหย่อนบัตรนะครับทั้งเรื่องเลือกตั้งนะครับแล้วก็เรื่องประชามติเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญด้วยนะทีนี้พอมันเดินเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ผม ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าแน่นอนละมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ฝันเป็นไปตามความฝันของทุกคนว่าทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ทั้งฉบับโดยสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยครั้งนี้ผมคิดว่ามันเป็นการถอดชนวนสำคัญที่สุดซึ่งมันฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญหกสิบแล้วเราทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็ติดตรงนี้ทุกครั้ง นั่นก็คืออำนาจแก้รัฐธรรมนูญของสว เราจะแก้ให้ตายยังไงถ้าสวเขาไม่เอา ก็ไม่มีทางผ่าน นะมันทำให้ติดเดดล็อกอยู่แบบนี้ นะครับคนที่จะทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบได้คงมีกลุ่มเดียวเท่านั้นคือพวกกองทัพที่จะมายึดอำนาจและฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแต่ถ้าจะแก้กันในกระบวนรัฐสภาเนี่ยมันติดหมดเลยถ้าสวไม่เอาไม่มีทางผ่านนะดังนั้นมันยากมากผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทางพรรคประชาชนเขาตัดสินใจ ยกมือ เพื่อไอ้ไอ้ข้อตกลงอันเนี้ยสี่เดือนเนี้ยเพื่อแลกกับการยุบสภาภายในสี่เดือนพร้อมกับ คาดหวังว่าจะทำให้วุฒิสภานั้นเปิดไฟเขียวเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งท่านก็จะเห็นไปแล้วตอนวาระแรกว่าเขายกให้หมดเขาเขาตีตกไปร่างหนึ่งของพรรคเพื่อไทยแต่เนี่ยก็เดี๋ยวทำกันต่อและเดี๋ยววาระสามถ้าผ่านก็แสดงให้เห็นว่า ผมผมคิดแบบนี้แล้วกันว่าเราไม่รู้ว่า โอกาสรอบเนี้ยที่จะมีการเปิดทางการทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ใกล้ที่สุดแล้วตั้งแต่รัฐธรรมนูญหกสิบใช้มา ถ้าทุกท่านลองสังเกตดูรัฐธรรมนูญหกสิบประกาศใช้มาเมื่อหกเมษายนหกสิบเนี่ยมีความพยายามแก้รัฐธรรมนูญตั้งหลายครั้งนะครับตั้งแต่หลังเลือกตั้งปุ๊บตอนผมตั้งพรรคอนาคตใหม่มาตั้งใจเลยเข้าไปเป็นเสียงในสภาเมื่อไหร่จะหาทางแก้แต่ตอนนั้นมันได้แค่แปดสิบเสียงมันไม่พอมันต้องเสนอแก้รัฐธรรมนูญต้องมีร้อยเสียงนะเอาล่ะก็ไม่เป็นไรก็พยายามผลักพยายามดันประสานกับพรรคอื่นต่างๆสุดท้ายมันไปไม่ได้มันก็ตั้งกรรมาธิการศึกษานู่นนี่นั่นพอเสนอไปปุ๊บก็จบที่สวล่วงตั้งแต่วาระแรก ทุกท่านทราบไหมครับตั้งแต่หกสิบเราใช้มาเนี่ยมันแก้ไปได้หนึ่งครั้งแล้วมันแก้เรื่องระบบเลือกตั้ง นะครับซึ่งมันไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยถูกไหมแต่มันไปสู่การทำฉบับใหม่ไม่ได้เราจะแก้รายมาตราก็ต้องไปขอสวเป็นครั้งครั้งแต่ครั้งเนี้ยมันมีอำนาจต่อรองเกิดขึ้นจากสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันส่งผลกับเกิดอำนาจต่อรองขึ้นว่าวุฒิสภาเปิดทางการทำรัฐธรรมนูญใหม่เสียหน่อย นะครับ ผมไม่กล้ารับประกันหรอกว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวอีกสี่เดือนคงเห็นกันนะครับแต่ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าว่าจะสำเร็จนะแต่อย่างน้อยที่สุดมันได้ทดลองทำและมันใกล้ที่สุดละใกล้ความเป็นจริงที่สุดนะสุดท้ายมันอาจจะทำไม่ได้ทั้งฉบับมันอาจจะติดล็อกเรื่องนั้นเรื่องนี้สภาร่างมันอาจจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่อย่างน้อยที่สุดนี่คือการดึงเอาอำนาจแก้รัฐธรรมนูญออกจากสวถ้าให้ผมพูดตรงๆคือง้อเขาครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย แล้วเดี๋ยวไม่ต้องง้อเขาแล้วเราจัดการเขาเลือกเลือกเลือกนายกไปแล้วใช่ไหมฮะเขาหมดไปละไอ้ห้าปีแรกแต่มันยังติดอยู่ไอ้อำนาจแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้างวดนี้ง้อเขาอีกหนึ่งครั้งเนี่ยแล้วเขายอมทำตามข้อตกลงต่างๆผ่านสี่เดือนไปต่อไปนี้เราทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้จริงฉบับหน้าผมก็คาดหมายว่าการแก้รายมาตราต่อต่อต่อไปมันไม่ต้องถามสวแบบแบบที่คุณมีชัยเขาทำมารอบเนี้ย นะดังนั้นก็ผมเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้จริงนะทีนี้ในส่วนของพี่น้องที่มาร่วมฟังเสวนาวันนี้ผมคิดว่าเรื่องสำคัญคือรัฐธรรมนูญเหมือนที่ท่านอาจารย์สุนีเรียนเราไปทิ้งมันก็ไม่ได้แต่ถามว่ามันเป็นยาวิเศษที่ทำให้สวัสดิการเกิดขึ้นจริงไหมมันก็ไม่ใช่เสมอไปแต่ทิ้งมันไม่ได้นะผมเห็นด้วยกับอาจารย์สุนีที่ว่าไอ้รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันเพี้ยนที่สุดเลย แทนที่จะไปทุกๆอย่างที่รัฐจะประกันสิทธิ์ให้กับคนเนี่ยแทนที่จะไปอยู่ในหมวดสามว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพมันพิสดารขึ้นมาครับไปใส่หมวดใหม่ที่หมวดหน้าที่ของรัฐ แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อว่านี่นวัตกรรมใหม่สุดยอดมากรัฐมีหน้าที่นะต้องทำให้พี่น้องประชาชนตรงกันข้ามมันทำให้มันทำให้สิทธิ์หายไปด้วยซ้ำนะดังนั้นฉบับใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องรณรงค์ให้กลับไปใช้เรื่องสิทธิ์ให้หมดอยู่ในหมวดสามเรื่องสิทธิ์ส่วนจะมีสิทธิ์อะไรบ้างต้องต่อสู้รณรงค์ผ่านไอ้องค์กรยกร่างนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าแม่แบบจากที่ สี่สิบ เคยทำมาเนี่ยมันก็เขียนเอาไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเรื่องเรื่องการประกันสิทธิ์นะฮะทีนี้ถามว่าพอรัฐธรรมนูญเสร็จอย่างเดียวที่ผมเรียนเนี่ยมันไม่พอนะครับผมคิดว่ารัฐธรรมนูญตอนนี้มันเป็นเพียงสนามทางการเมืองเปิดพื้นที่ให้เราได้รณรงค์ในสิ่งที่เราเราอยากผลักดันนะครับแต่อย่างเดียวมันไม่พอมันต้องใช้ สนามการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย นะครับก็คือต้องผลักดันผ่านพรรคการเมือง นะครับผ่านดันผ่านพรรคการเมืองหมายถึงอะไรผมขออนุญาตพูดถึงประสบการณ์ตัวเองแล้วกันนะครับตอนที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่มา ในเวลานั้นเนี่ยเราสังเกตว่าแต่ละพรรคเวลาลงเลือกตั้งเนี่ยเขามักจะมีนโยบายปากท้องนะครับหรือนโยบายในลักษณะที่ ไม่ได้ปรับในทางโครงสร้างแต่เน้นแจกเป็นจุดๆแจกแล้วจบแจกแล้วจบเป็นจุดๆเพื่อได้คะแนนเสียงกลับมานะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมบ้านอื่นเมืองอื่นมันมันมีพรรคการเมืองออกซ้ายออกซ้ายกลางได้มันมีพรรคที่ออกค่อนไปทางสังคมนิยมได้ก็เลยคิดว่าถ้าตั้งครั้งเนี้ยจะพยายามผลักดันเรื่องเหล่านี้นะครับและนี่ก็เป็นที่มาว่าเราตั้งเราตั้งวิงนะครับตั้งปีก แรงงานขึ้นมาในพรรคนะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็ยึดเป็นธรรมเนียมว่าผู้สมัครบัญชีรายชื่ออันดับใน top three เนี่ยใน top three หนึ่ง สองเนี่ยมันต้องให้ผู้นำพรรคเขาไปมา top three top four เบอร์สามเบอร์สี่เนี่ย เราจะพยายามหาคนจากแวดวงแรงงานมาเป็น นะครับตอนอนาคตใหม่ก็หนึ่งคนตอนพรรคก้าวไกลก็หนึ่งคนนะแล้วก็พยายามมีปีกแรงงานเนี่ยเพื่อให้ภาคแรงงานพี่น้องแรงงานได้เข้ามาผลักดันนโยบายต่างๆนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยอันนี้ก็เล่าเบื้องหลังการถ่ายทำคุยกับพวกแกนนำพรรคก้าวไกลตอนที่มีความคิดจะตั้งรัฐบาล หลังปีหกหกเนี่ยนะครับแล้วตั้งไม่สำเร็จเนี่ย ส่วนใหญ่คนเขาจะไปเลือกกระทรวงที่มันแบบโอ้โหคมนาคมพลังงานอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะไอ้ทางเราเนี่ยจะเอาแต่กระทรวงเนี้ยแรงงานและพมนะครับเพราะคิดว่าจะไปผลักดันเรื่องพวกนี้นะครับเลือกประธานกรรมาธิการเหมือนกันก็จะเอาแรงงานกับไอ้กรรมาธิการสวัสดิประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมแต่แรงงานเนี่ยภูมิใจไทยเข้าไปรอบนี้นะ ผมก็คาดว่าครั้งหน้าถ้ามีโอกาสพรรคเขาได้เป็นรัฐบาลเขาก็คงจะตั้งใจทำเรื่องนี้เพราะพูดตรงๆคืออาจจะทำได้หรือไม่ได้หรือจะตรงตามเป้าตามที่ภาคประชาชนเรียกร้องมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันแต่ผมเชื่อว่า มันเป็นลายเซ็นตั้งแต่วันตั้งพรรคอะนะครับผมเชื่อว่าพรรคต่อไปพรรคที่สามวันนี้เขาถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเขาก็คงตั้งใจจะทำเรื่องนี้นะฮะทีนี้เขาทำเนี่ยเอ๊ะมันถูกใจเราไหมหรือมันน้อยเกินไปหรือเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ทำมันจึงส่งต่อมาที่ภาคประชาชนนะครับอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่พี่ไผ่นิติรัตน์ขึ้นจอมาเนี่ยก็คือพูดง่ายเป็นนโยบายครบถ้วนแล้วอะเหลือแค่ว่าไปยื่นใส่มือพรรคเนี่ยพรรคไหนจะเอาไปทำบ้างแล้วไปปรับปรุงแค่ไหนเพียงไรว่าไปอย่างนี้เป็นตัวอย่างคือภาคประชาสังคมเนี่ยช่วยทั้งในเรื่องของการ ทำข้อเสนอนะครับแล้วก็หลอมรวมคน คนเนี่ยจริงๆอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่ามันไม่ใช่แค่อยู่ในสหภาพในโรงงานในอะไรแล้วนะเดี๋ยวนี้มันมีความหลากหลายมากขึ้นต้องรวมคนเข้ามานะครับแล้วก็อะไรครับทำความคิดนะครับค่อยๆเปลี่ยนความคิดสังคมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกชนชั้นกลางมนุษย์เงินเดือนต่างๆเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเขาเขาจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหม เขาจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ในสหภาพเขาจะมีความรู้สึกเขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเวลารณรงค์อะไรเขาจะปล่อยให้ให้คนในโรงงานอะไรทำไปหรือไม่เขาจะไม่ค่อยรณรงค์แต่พอเรื่องประกันสังคมเนี่ยมันชูดขึ้นมาทีหนึ่งผ่านประกันสังคมก้าวหน้าแล้วมีสสเข้ามาช่วยกันพูดเนี่ย อินทันทีเลยทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ร้อยวันพันปีคุณไม่ค่อยมนุษย์เงินเดือนหาเช้ากินค่ำไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้นะเห็นไหมนี่คือพลังของของการเปลี่ยนความคิดคนขอให้เราไป ดีดให้ถูกจุดเขาเถอะเขาก็จะมาร่วมกับเราทันทีนะนี่คือบทบาทของภาคประชาสังคมและที่สำคัญที่สุดคือเป็นแรงตรวจสอบกดดันด้วยว่าพรรคการเมืองที่เสนอนโยบายต่างๆเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยผลักดันแล้วทำหาเสียงนะเพราะฉะนั้นให้ผมสรุปนิดนึงสุดท้ายคือว่าผมคิดว่าปีหน้าปีหกสิบเก้าเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการเมืองแต่ผมว่าปีหกสิบเก้าเนี่ยกลับมาเป็นปีแห่งความหวังเพราะมันจะเป็นปีที่เราได้เข้าคูหาเลือกตั้งและมันเป็นปีที่การทำรัฐธรรมนูญใหม่มันจะเกิดเริ่มเปิดทางขึ้นมันจะเป็นปีที่ทุกๆคนคืออำนาจเนี่ยมันส่งไปให้ผู้แทนใช่ไหมฮะแล้วผู้แทนไปทำอะไรไม่รู้ สองสามปีหกเก้าเนี่ยอำนาจมันกลับมาที่เราอีกรอบหนึ่งในการกำหนดอีกรอบหนึ่งนะดังนั้นต้องรณรงค์ผลักดันใช้โอกาสนี้ในการผลักดันทั้งผ่านการทำรัฐธรรมนูญและผลักดันผ่านนโยบายพรรคการเมืองแล้วก็การเลือกตั้งครั้งหน้านะครับผมเชื่อว่าเป็นโอกาสสำคัญนะปีหกเก้าแล้วแล้วแล้ว เราได้รัฐบาลชุดหน้าชุดใหม่แล้วเราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ฝันหมดแต่ผมว่ามันเปิดทางนะเปิดทางแสงสว่างรำไรดีกว่าที่เป็นอยู่นะในปัจจุบันแน่นอนครับขอบคุณครับ